ไป เวลานิ่งเนี่ยมือลงมาเนี่ยไม่มีเสียงนะครับ พามือลงมาอย่าปล่อยมือตกลงมาแบบนี้ นะครับ ตั้งเท้า ยกขึ้นแตะ นิ่ง ยังมีเสียงอีก
ยังมีเสียงยังมีเสียง
หมดมอบ มอบเรา มอบเราเรา มอบไปมอบลงไป เร็วเร็วเร็ว
ฝึกครับฝึกครับอย่าทำเล่นครับฝึกครับ
ตายกันหมดแบบนี้ ไม่มีเสียงไม่มีเสียงครับ จะเป็นอาสาสมัครชุมชนนะครับ เปรียบเสมือนตัวแทนตำรวจในการทำงานนะครับการแต่งกายต้อง smart ต้องดูดี หนวดเขาต้องโกน นะครับไว้หนวดต้องเรียบร้อย แต่งเครื่องแบบแล้วต้องเรียบร้อย ให้ชาวบ้านเห็นแล้วมีความเชื่อถือ การฝึกเหมือนกันนะครับการฟังคำสั่งผู้บัญชา นะครับเพื่อความปลอดภัยในการทำงาน นะครับทุกนายทราบ หมดลูก ลุกกันนิ่งเลยไม่ต้องปัด ตั้งแถว ไป ต่อไปสาธิตการตรวจค้นนะครับ กองวิชา หมดตาสบายพัก ปัดได้ครับปัดได้ครับ
สำหรับการตรวจค้นบุคคลนะครับตรวจค้นบุคคลตามหลักนะครับตามหลักปกติ บุคคล คนเนี่ย หลักการเข้าไปตรวจค้นก็คือเราจะแบ่งร่างกายเป็น3ส่วนก็คือส่วนแรกซีกขวา นะครับส่วนที่2ซีกซ้ายส่วนที่3คือบริเวณเข็มขัดนะครับ บริเวณเข็มขัดนะครับ ซึ่งการเข้าค้นนะครับเราจะเข้าค้นจากด้านหลังโดยมี buddy cover ตัวคุ้มกันนะครับ อาจจะคุ้มกันเป็นลักษณะตัว L หรือตัว V แต่เราจะไม่ขวางทางปืนนะครับ ลักษณะการตรวจค้นก็คือ
สองแถวหน้าสองแถวหน้านั่ง
จับที่เข็มขัดนะครับจับที่เข็มขัด
นั่งครับสองแถวหน้าครับนั่ง นั่งราบดีกว่านั่งยอง
พอเข้าด้านหลังเสร็จปุ๊บเราจะใช้คำสั่งมากกว่า
นี่สามเลย
การปฏิบัตินะครับถ้าเป็นไปได้นะครับอย่างมีเสื้อคือให้เปิดชายเสื้อนะครับ ค้นอันดับแรกนะครับถ้าด้านหลังจับบริเวณเข็มขัด
cover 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 ด้วย
พยายาม หาผู้ตรวจค้นออกมาให้ได้มากๆนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเสร็จปุ๊บ
อยู่ฝั่งนู้นฝั่งนี้
บิดเบี่ยงตัวลงไปนะครับขาข้างหนึ่งเตรียมไว้นะครับ
เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้
อันนี้เดี๋ยวค่อยคุยในรายละเอียดนะครับอันนี้เอาเบื้องต้นคร่าวๆนะครับจากนั้นการค้นเราจะใช้วิธีการลูบนะครับเราจะไม่ตบเพราะการตบมันจะข้ามไม่ได้นะฮะจะใช้วิธีการลูบนะครับลูบผ่าน ตัวจากล่างขึ้นบนจุดแรกคือบริเวณเข็มขัด จุดแรกปุ๊บ อันนี้สมมติยังไม่เจออะไรก่อนนะฮะจุดแรกยังไม่เจออะไรเราจะแบ่ง ไปค้นที่จุดที่2คือด้านขวามือที่ขวา
บอกคุณบอดี้ด้วย
นะครับ
เปลี่ยนข้างบอกคุณบอดี้
ครับพอเปลี่ยนข้างนะครับเราจะค้นขึ้นมานะฮะใช้วิธีการลูบนะครับลูบเพราะว่าถ้าใช้วิธีการตบมันจะข้ามไปได้นะใช้วิธีการลูบนะครับ เสร็จปุ๊บไม่พบอะไรพอเปลี่ยนข้างปุ๊บ buddy ที่ cover เราอยู่ก็จะเปลี่ยนข้างนะครับโดยลดปืนลงและหันมาคุ้มกันอีกข้างหนึ่งนะครับก็ใช้วิธีการเหมือนเดิมนะครับวิธีการลูบนะครับกรณีค้นไป เจออาวุธปุ๊บ สมมติเจอปืนแล้วแต่เนี้ย
ปืน
ดึงออกมาแล้วตะโกนเสียงดังๆว่าปืนเพื่ออะไรเพื่อว่าให้ buddy ที่คุ้มกันเราอยู่เนี่ย นะครับได้รู้แล้วก็จะได้เตรียมตัว เจอปืนเจอมีด พอจับปุ๊บดึงออกมาก่อนนะครับ ดึงออกมาก่อนแล้วตะโกนปืนนะครับ buddy เราก็จะระวังตัวคอยคุ้มกันให้เรานะครับคร่าวๆนะครับ
มันมีสามระดับ
โอเค
ในกรณีขออนุญาตในกรณีสุภาพสตรีอะครับ
สุภาพสตรีนะครับถ้าเรากรณีเราหาสุภาพสตรีไม่ได้ตำรวจชุมชนสตรีไม่ว่างนะครับแล้วก็ไม่มีผู้หญิงแถวนั้น
พอแล้วก็เดี๋ยวเข้านั่งห้องประจำห้องเลยเดี๋ยวกาแฟเขาสูบข้างในเดี๋ยว
ให้เราใช้คำบอกคำสั่ง นะครับเพื่อให้เขาแสดงความบริสุทธิ์ใจ นะครับ โดยการถ้าเป็นบริเวณแขนขาอะไรให้ดึง
จะไม่เสียเวลา อันนี้คือมาสาธิตเฉยๆไม่ได้ฝึก
หรือว่ามีอะไรไหมให้ดึงกระชับผิวหนังนะครับ
มัน ไม่ได้มันเริ่มขึ้นสุดเลย
นะฮะบริเวณเสื้อก็คือ
ดีไม่หมุนนะเดี๋ยว
ให้เขาแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับกระเป๋าให้เขาจัดการตัวเอง
เก่งใจตัวน้องไม่เยอะนะ อยู่ รู้ดีหน่อยนะ
นะครับ
มองหน่อยดูได้หน่อย
เดี๋ยวเพิ่มเติมค่อยในสนามนะครับอันนี้คร่าวๆก่อนนะครับ โอเค